เมนูวันนี้หมูกรอบคั่วเกลือค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาทำหมูกรอบกันก่อนนะคะนำหมูสามชั้นค่ะมาหั่นบ้างลึกๆแบบนี้ ทาด้วยเกลือให้ทั่วนะคะ แล้วก็นำขึ้นไปย่างบนเตาถ่านค่ะ วันนี้เราจะทำหมูกรอบแบบย่างค่ะ ย่างบนเตาถ่านแบบนี้เลยนะคะ หมูกรอบแบบย่างของเราก็จะหนังกรอบๆนะคะ เนื้อข้างในก็จะฉ่ำๆ การนำสามชั้นมาย่างแบบนี้แทนการทอดนะคะ น้ำมันก็ไม่ระเบิดใส่เราด้วยนะ นี่ย่างไปเรื่อยๆ หนังก็จะกรอบๆ ข้างในก็จะฉ่ำๆแบบนี้เลย สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็นำหมูกรอบมาตัดแบ่งเป็นชิ้นนะคะ ตัดตามรอยบั้งของเราเลยค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ หั่นแบบนี้เลย เสียงกรอบกรุบๆน่ากินมากเลย ข้างนอกกรอบๆข้างในฉ่ำๆค่ะ เนื้อก็ไม่แข็งกระด้างด้วย หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟ นำหมูที่เราหั่นลงไปคั่วค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยผงรสดีน้ำตาลแล้วก็เกลือค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกสับกระเทียมสับลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ผัดคั่วให้แห้งหอมเลยค่ะ แล้วก็เติมซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูกรอบคั่วพริกเกลือค่ะ เมนูนี้จะเป็นกับแกล้มก็ได้ เป็นกับข้าวก็ดีนะคะ หอมฉุยหมูกรอบๆนุ่มๆเลยค่ะ แต่วันนี้เราเลือกที่จะเป็นกับข้าวนะคะ อร่อยอ้ำๆไปเลย